กราบสวัสดีนะครับผมนะอยู่กับผมบรรจงสล็อตนะบรรจงบรรใจบรรลัยสล็อตนะวันนี้เรามากันที่ทุนหกร้อยยี่สิบบาทนะกับเกมมาจองเวลูกรักมาขออนุญาตไปที่ bet สิบบาทก่อนเลยก็แล้วกันนะ มา มาจองเวลูกรักของเราส่วนมากก็จะทำให้เราผิดหวังบ้างและก็ทำให้เรา สมหวังโอ้โหแน่ สมหวังอาจจะเป็นแค่ชื่อคนก็ได้ อาจจะไม่ใช่ดวงกูโอ้ พ่อหนุ่มมาจองเว ก็ไม่ก็คืออันนี้เว้ย ไอ้เหี้ยมาจองอ่ะส่วนมากถ้าเล่นนะหมายถึงถ้าเล่นตอนเช้าอ่ะไม่ค่อยได้หรอกส่วนมากจะได้ตอนกลางคืนไม่รู้เป็นอะไร เคยสังเกตดูมาเออเล่นมาจองยังไงก็เล่นแค่ตอนกลางคืนนะถึงจะได้เล่นตอนกลางวันเหรอไม่โอ้โหเล่นตอนกลางวันเล่นเกมอื่นดีกว่าเล่นแมวอะไรเงี้ยเล่นวัวเงี้ยเออ เล่นอาแปะเงี้ยจะได้ดีกว่านะส่วนมาก ไม่รู้เลยคนอื่นยังไงกูไม่รู้แต่ดวงกูอย่างเงี้ย ดวงโอ้โหเหี้ยโอ้ ดวงกูอย่างนี้ไง โอ้โหยอดชายโอ้โหภาษาจีนอย่างเดือดว่ะเมื่อกี้ เฮ้ยไอ้หนุ่ม เอ็งไปโกรธอะไรมาดุอะไรมาวะ แต่ก็มีบ้างแต่ถามว่าเล่นได้ก็เล่นได้ไหมบางทีก็ได้แหละแต่ถ้าถ้าว่าเล่นเสียมันก็มี คนหาอะไรมันจะเล่นได้ทุกวันไม่มีทาง โอ้โหมันก็มีได้บ้างเสียบ้างห้าสิบห้าสิบอะ แล้วแต่ดวงนะ บางทีวันไหนมือขึ้นปั่นยังไงก็แบบเข้าเข้าวันไหนมือตกไอ้เหี้ยมึงปั่นไปเถอะ โอ้ รูดยับอืมพ่อยอดชายวันที่มันจะรูดอะ แต่สังเกตได้ง่ายนะวันไหนมันจะรูดเนี่ยแต่มันมันจะทำทรงก่อนทำทรงให้ก่อนเอ้ยทำทรงให้ก่อนเว้ยแล้วยังไงเอ้ย โอ้โหยัง โอ้โห เฮ้ยหกร้อยว่ะ อือหือเฮ้ย มันใช่เหรอพ่อหนุ่ม ใช่เหรอพ่อยอดชาย โอ้โห เฮ้ย เอ้าเฮ้ย ไม่ไหลเอาดูห้าขีดสวยนะแต่ห้าขีดไม่มีไงช่องแรกถ้ามีห้าขีดช่องแรกก็ได้ไหลอยู่อะ แต่มันไม่ไหลไงพ่อหนุ่ม มันไม่ไหลไงพ่อหนุ่มแล้วสองขีดมีไหมไม่มี อือหือ ไม่มีไงแล้วสามมันมีไงสามมันมีแล้วตัวอื่นมีหรือเปล่าห้าเออเฮ้ยอีกฟองหนึ่งดิ โอ้โห ฟองหนึ่งไม่ให้กัน ยังไงสาม สองรอบ เอาหนึ่ง สุดท้าย เอ้ยสุดท้ายยังแตกอยู่แล้วยังไงไหลไหลสามไหลอะไรสองหรือเปล่าสองหรือเปล่าห้าไหลมาแล้ว โอ้โหหมดก๊อกสุดแค่ตรงนั้นว่ะ เฮ้ยธรรมดาที่ไหนล่ะพ่อหนุ่ม เฮ้ยสองร้อยเจ็ดสิบก็ยังดี โอ้โหมาขออนุญาตขยับเบ็ดนิดนึงนะ อือหือ พ่อชายมันธรรมดาที่ไหนแล้วก็ว่าเขาไม่ได้เลยนะพ่อหนุ่ม เฮ้ยสองกลมหืมไม่ได้ ไม่ได้แล้วมา สักหน่อยสักหน่อยเถอะหนุ่มห้าสิบรอบนี้ ห้าสิบรอบนี้แล้วโอ้โหหนุ่ม ไม่ค่อยไม่ค่อยกล้าใช้รอบใช้เบ็ดเยอะเวลาเล่นไอ auto spin ไม่รู้ทำไมเฮ้ยคือถ้ามัน ในความในที่เราเห็นมันมันก็ปกตินะแต่ทำไมผมรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเฮีย auto spin แม่งเร็วมากเลยนะแบบ ไอตอนมันจะเร็วอะเราไม่รู้ไงเร็วแล้วถ้ามันเกลือล่ะวึบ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 เอาเฮียเงินกูโอ้โหสภาพนะ เออ มันยังกับแบบ เล่นแบบปั่นเองอะกดย้ำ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 เร็วมากอย่างเงี้ย auto spin สำหรับผมนะ เฮ้ยแต่ทรงเกลือมากเลยพ่อหนุ่มดูดิทีละฟองสองฟองเฮ้ย พ่อยอดชายอย่าทำอย่างนั้นเลย อย่าเป็นคนอย่างนั้นอย่าเป็นคนอย่างนั้นโอ้โหดูมา สิบรอบสุดท้าย โอ้โห โอ้ยสักแอะก็ไม่มี โอ้โหพ่อหนุ่ม ปั่นปั่นธรรมดาดีกว่ามา โอ้โห แอะสักสักจึ๊กเดียวก็ไม่มีเลยเมื่อกี้โอ้โหยี่สิบรอบสุดท้ายไม่แตะสักตัว สภาพ มาเถอะหนุ่มโอ้โหมาเถอะหนุ่มมา มาเถอะหนุ่มมาแล้วห้าอืมห้าขีดนะ ห้าขีดนะห้าขีดนะตัวเมื่อกี้นะ วายคู่นะแล้ววายคู่วายสามวายแล้วไหลไงภาษาจีน อืมภาษาจีนสองสี่แม่งลงผิดช่อง โอ้โหเสียดาย น่าจะมาภาษาจีนสองสี่นะ ไอ้นายก็เล่นตัวเกิน ไอ้นายน่ะ ไอ้นายไอ้นายน่ะอือหือ เล่นตัวถึงไหนไอ้นายเนี่ย เฮ้ย เอาหน่อยเถอะนายเอาหน่อยเถอะนายเอาหน่อยเอาหน่อยเถอะนาย เฮ้ย นายแล้วสอง แล้วสองอีกไหมอืมไม่ถึงว่าสามก็ได้ห้าก็ดี สักทีเถอะ โอ้โห ห้าอืม ห้าตั้งสองง่ายนะห้ากลมห้าขีดนะเยี่ยเมื่อกี้ แม่
东园一点红。
ยังไงห้าทั้งสองแล้วไหลไงเฮ้ยภาษาจีนเฮ้ย โอ้โห ไอ้สอง โอ้โหเธอมาได้ทันเวลาพอดีอย่างกับรู้ใจเลยว่ะ โอ้โห
二条，五条，
โอ้ โห เฮ้ย โอ้โหอะไรเนี่ย ยังไงเกลือ แล้วก็เอ้ยรอบนี้ไม่เกลือว่ะแล้วสามไหลไป สองขีดมา โอ้โหเอ้ นึกว่าสองขีดแต่ภาษาจีนสีแดงเมื่อกี้ อือหือ ยังไงยังไงสามวายแล้วสองกลมไหลไปแล้วห้ากลมจ้องแรก ไม่มี เอ็งไปอยู่ไหนมาชาย หืม ห้าน่ะห้าน่ะเอ็งไปอยู่ไหนมาสองขีดดิ โอ้โหภาษาจีนสีแดงอีกแล้ว มันเป็นเส้นตรงขีดลงเหมือนกันเนี่ย แต่ก็ ต่างกันที่สีแหละแต่แบบมันโผล่มานิดเดียวเนี่ยเนี่ยเนี่ยโผล่มานิดเดียวก็มันถ้าไม่สังเกตจริงๆก็ไม่รู้ เฮ้ยสี่ร้อยอยู่ว่ะ มา
五条，
เฉยเลย อือหือมาไม่ได้แล้วสามสิบดีกว่า สามสิบรอบ ต้องสลับนะ ส่วนตัวผมชอบนะแบบปั่นแล้วก็สลับแล้วก็มาปั่นแล้วก็สลับเงี้ย อืม แต่ว่ามันก็มีแหละบางทีก็แบบเออ ออโต้ยาวๆไม่ก็ปั่นยาวๆก็มีบ้างไม่ใช่ว่าไม่มีไงเฮ้ย อืมทำไมเองไม่มานะช้าอีกฟองเดียว ทำไมถึงไม่ได้ ทำไมทำไมนะทำไมทำไมนะทำไมโอ้โหใช่ ทำไมกัน อือหือ ยังเหงาเลยจ้า <laughs> เหี้ยเป็ดสามสิบทำไมมึงเหงาจังวะ เฮ้ย มึงจะบอกว่าเบ็ดยี่มึงจะเอาตาม โอ้โหเขาจ้องจะลูดคุณหรือเปล่ากูเนี่ยหมายถึงกูเนี่ยเขาจ้องจะลูดกู โอ้พ่อหนุ่ม เฮ้ยสักหน่อยสักโอ้นึกว่าจะไหลพ่อหนุ่มสักหน่อยสักทีก็ไม่ได้นะ ไอเราก็นึกว่าพ่อหนุ่มจะไหลไง โอ้โห มาแล้วสิบยังไงไม่มี หมาเถอะหนุ่มหมาเถอะชายหมาเถอะพ่อหนุ่มหมาเถอะพ่อหนุ่มเร็วพ่อหนุ่มเร็วพ่อหนุ่มอือหือ พ่อหนุ่มเอ้ยพ่อหนุ่มเอ้ยพ่อหนุ่มเอ้ยแล้วสามไม่ได้ โอ้โหพ่อหนุ่มเอ้ย พ่อหนุ่มเอ้ยจังหวะนี้ห้าขีดได้ไหลไปพ่อหนุ่มเอ้ยแล้วภาษาจีนอืมพ่อหนุ่มกูไม่ได้ว่ะ ไอ้เหี้ยพ่อหนุ่มกูมันทรงมันไม่ได้ โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยยังยังยังอีก โอ้โหพ่อหนุ่มเอ้ย โอ้ภาษาจีนภาษาจีนหนุ่ม พ่อหนุ่มภาษาจีนสองสี่ภาษาจีนสองสี่เท่านั้นแล้วไหลไง ไหลสามอีกไหมไหลสามไม่ไหลห้าก็ได้เฮ้ยไหลสามไหลห้า โอ้โหไม่ได้ไม่ไหลห้า โอ้โหแปดร้อยเสียดายไม่ไหลห้าไปด้วยเด้อ สามก็ได้นะอือหือไหลสามก่อนแล้วก็มาไหลห้าเป็นวาย โอ้ ว่ายอดใจ มาหนุ่ม ทรงตันๆนะทุกคนเวลามันปั่นแล้วแบบมันไม่แตกไม่แตกไม่แตกแล้วมันก็สลับมาแตกแล้วก็มาไม่แตกไม่แตกไม่แตกอย่างนี้โคตรเสียวเลยนะแบบเฮีย ทรงอย่างนี้เหมือนจะโดนลูดเลย ต้องโดนลูดแน่ๆเลยอะไรเงี้ย ถ้าแบบเออแตกสลับไม่แตกไม่แตกแล้วก็มากระโดดมาแตกแบบแตกแตกทีกว่าไม่แตกอ่ะต่อให้มันแตกแล้วมันได้น้อยเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบเออ ยังปั่นได้อยู่ยังยังไปได้ต่ออยู่ นี่ถ้าแบบนานๆมาแตกอย่างเงี้ยโอ้ เขาจ้องจะเล่นคุณเลยเฮีย เอาละพ่อหนุ่ม โอ้โหมาจองเกลือนะพ่อหนุ่มนะ พ่อหนุ่มห้าอืมพ่อหนุ่มไม่ได้ ทำไม อือหือสองกลม เฮ้ยสองฟองไม่เอานะ เฮ้ยแต่สองใจพี่ได้อยู่ เฮ้ยสองไอ้สองไงเฮ้ยห้าเฮ้ยยังสามไหลไปอะไรต่อ อืมสองขีดนึกว่าจะได้ โอ้โห หูสามเสียดายไม่ได้ ไปหนุ่มไปเถอะหนุ่มไหลไปหนุ่ม ไหลไปหนุ่มแล้วไหลไปหนุ่มสามอืม ไม่ได้ โอ้โหไหลไปเถอะหนุ่ม ไหลไปไหนก็ไม่รู้ไหลไปเถอะหนุ่มไอ้เหี้ยเออไหลไปไหนก็ไม่รู้ไหลไปไหนก็ไม่รู้แล้วสองยังไงโอ้โหสองขีด ไหลไปไหนก็ไม่รู้เลยหนุ่มทีนี้ ไอ้หนุ่มอือหือ เอ้ยไอ้หนุ่ม โอ้โหพระเจ้าชาย มาดอกแรกยังไง วัดกันไปเลยดอกแรกก่อนยังไง ดอกแรกยังไงเอา ดอกแรก ดอกแรกยังไงหนุ่ม โอ้โหหนุ่ม ไอ้หนุ่มเอ้ย ดอกแรกยังไงไอ้หนุ่มเอ้ยแล้วสี่วายอย่างนี้ไอ้หนุ่ม เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เฮ้ย เอาว่ะมาเฉย มาเฉยจังหวะนี้สามวายแล้วไหลอะไรเฮ้ยสองวายภาษาจีนภาษาจีนภาษาจีนมาตามนัดแล้วอะไรสองกลมเลยไหลต่อแล้วสองขีดช่วงแรกผมต้องการคุณ อืมไม่ถึงไม่มีไม่ได้ โอ้โห ทำไมไม่มานะพ่อหนุ่มนะ ทำไมไม่มานะพ่อหนุ่มนะเอาไหลไปดิ ไหลไปดิชายห้านะห้าอืมห้าห้าห้า เฮ้ยไหลไปดิชายห้าขีดโอ้ยห้ากลมช่องแรกยังไงไอ้หนุ่ม มีหรือเปล่าโอ้โหนั่นเป็นห้าขีดกูพูดผิดไงห้าขีดมาเฉยเลย โอ้โหเหี้ยสองพัน เฮ้ย เฮ้ยเพิ่มรอบอย่าเพิ่มเกลือนะเพิ่มรอบอย่าเพิ่มเกลือนะ เฮ้ยพ่อเจ้าชาย นายเพิ่มรอบนายเพิ่มเกลือมาด้วยหรือเปล่า เพิ่มเกลือ เพิ่มโอ้โห เอาเกลือมาด้วย อย่าเอาเกลือมาโอ้โหอย่าเอาเกลือมาเฮ้ยแตกหน่อยเถอะ โอ้โหตั้งแต่สิบรอบมาเพิ่งมาแตกตั้งแต่สิบรอบมาเพิ่งมาแตกแล้วยังไงสามกลมไม่ได้ โอ้โห เอ้ยสามวายยังได้ไหลไปอยู่จังหวะนี้สองวายยังไหลอีกไหมไหลห้าขีดแล้วไหลอะไรห้ากลม โอ้ไม่ได้ ไม่มีห้ากลม อือหือ มาสองรอบสุดท้าย สองรอบสุดท้ายห้าขีดได้ ไหลแรงๆไหลไปแรงๆจังหวะนี้สองขีดไหลต่ออืมไม่มี มารอบสุดท้ายยังไงหนุ่มเอาหนักๆสิสักดอกสิ โอ้โหรอบสุดท้ายไม่แตก โอ้โหเว้ย เชี่ยสี่พันหก โอ้โหพ่อยอดชาย เฮียบทจะแตกมึงแตกเฉยเลยมันกระโดดตูมขึ้นมาเลยไอ้สัตว์ โอ้โหปั่นตั้งนานแม่งเกลือทรงมือทรงมึงเกลือมากเอาจริง
个班嘛大木是。
โอ้โหพ่อหนุ่มเอ้ย พอดีกว่าทุกคน หากใครชื่นชอบคลิปนี้นะหากใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยด้วยผมนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ
等我諗下先。
สวัสดีครับผม